แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวไวกับโมไนยเย็นบุตรนะครับ มาพบกันในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สองช่องทางติดตามรายการของเรา ช่องทางแรกแฟนเพจ Facebook TNN อีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube นะครับ ใช้ชื่อช่องว่า TNN Originals ครับ วันนี้อยากให้ทุกท่านร่วมกันส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องในภาคใต้ด้วย รวมถึงแสดงความคิดความเห็นเข้ามาหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ทางประกันสังคม เตรียมจะมีการปรับขยับเพดานค่าจ้างให้เพิ่มขึ้นมา เพื่อนำมาใช้ในการคำนวณเงินสมทบ ส่งเข้ากองทุนประกันสังคม เพื่อให้บรรดาผู้ประกันตนเนี่ยได้สวัสดิการได้สิทธิประโยชน์ที่ดีขึ้น รวมไปถึงกรณีที่ล่าสุดในวันนี้ อันนี้มีผลก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือการให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นอันนี้ท่านมีมุมมองอย่างไรกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวได้มากน้อยขนาดไหน แสดงความคิดความเห็นเข้ามาหน่อย แต่ขอพาลงใต้ก่อนคุณผู้ชมฮะ คือโดยปกติแล้วจะต้องมีการแถลงเรื่องของตัวเลขนะครับ แต่ปรากฏวันนี้ สาม ธันวาคม หกแปด กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้มีการแถลงครับ โดยยังเป็นตัวเลขเก่าอยู่ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเหตุผลด้วยว่าคือเกิดจากอะไรนะครับแต่ตัวเลขที่มีการแถลงไปเมื่อวานนี้ โดยทางโฆษกกระทรวงสาธารณสุขแถลงเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม หกแปด คุณหมอเอกชัยบอกว่ามีจำนวนของผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมในภาคใต้รวมทั้งหมดนะครับ คือ สองร้อยหกสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นจังหวัดสงขลาเสียชีวิต สองร้อยยี่สิบเก้า คน เฉพาะอำเภอหาดใหญ่มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนครับ แล้วตัวเลขนั้นก็นิ่งจนมาถึงวันนี้ก็ยังนิ่งแต่ทีนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เคลียร์ยอดอยู่นะครับ ก็ต้องไปฟังคำอธิบายกันหน่อยครับ ว่าเกิดจากอะไรเรื่องของการรายงานตัวเลข เพราะจะไปเชื่อมโยงกันด้วยกับกรณีที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต ต้องการจะนำร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปนะครับ ซึ่งวันนี้ครับทางด้านรัฐมนตรีสาธารณสุข คุณพัฒนาพร้อมพัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์กรณีการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมที่หาดใหญ่ที่มีความล่าช้า แล้วก็กระทบต่อญาติผู้เสียชีวิต ซึ่งต้องการนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ โดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า คือกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ตลอดจนการพิสูจน์อัตลักษณ์เป็นไปตามกระบวนการร่างผู้เสียชีวิตที่สามารถพิสูจน์ได้เร็วก็ดำเนินการโดยด่วนเป็นการทำงานแข่งกับเวลาส่วนการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาล้วนมีกระบวนการต่างกันการเสียชีวิตในครั้งนี้แทบทั้งหมดเป็นการเสียชีวิตในภาวะไม่ปกติเข้าใจว่ากระบวนการทางศาสนาน่าจะมีข้อยกเว้นหรือยืดหยุ่นที่สามารถดำเนินการได้นะครับขณะเดียวกันครับรัฐมนตรีสาธารณสุขยังบอกเพิ่มเติมด้วยแพทย์จะเน้นไปที่สองเรื่องคือการพิสูจน์ตัวตนให้ทันเวลาเพื่อการนำร่างไปประกอบพิธีกรรมอีกส่วนก็คือยึดหลักมนุษยธรรมให้มีความถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลังนะครับเมื่อถามย้ำว่ากรณีร่างผู้เสียชีวิตที่มีการทำพิธีไปแล้วจะมีผลกระทบต่อการรับเงินชดเชยจากรัฐบาลหรือไม่เพราะจะได้คนละสองล้านบาทในพื้นที่ที่มีการประกาศพรกฉุกเฉินนะครับคุณพัฒนาก็บอกว่าเรื่องการเยียวยาขอให้เป็นหน้าที่สปกชส่วนหน้าเป็นผู้ให้ข้อมูลรวมถึงข้อมูลผู้เสียชีวิตก็จะมีการรวมข้อมูลเอาไว้ที่สปกชแต่ข้อมูลทางการแพทย์นิติเวชทางกระทรวงสาธารณสุขจะมีการระบุสาเหตุการเสียชีวิตเอาไว้เพื่อให้ทราบแล้วก็เป็นข้อมูลสำหรับประกันภัยต่างๆด้วยนะครับ ทีนี้ไปต่อกันคุณผู้ชมฮะในพื้นที่ของโรงพยาบาลหาดใหญ่กันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าความเสียหายที่นี่ก็เยอะเช่นเดียวกันโดยทางด้านของคุณพัฒนานะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขก็พูดถึงโรงพยาบาลหาดใหญ่กระบวนการต่างๆเอาไว้ตลอดจนมีการตอบคำถามผู้สื่อข่าวเรื่องของการใช้เวลาในการชันสูตรนี่แหละครับตลอดจนการรวบรวมยอดตัวเลขของผู้เสียชีวิตในจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะที่หาดใหญ่และอำเภออื่นๆนะครับซึ่งทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานครับก็บอกว่ากรณีภาพรวมการเสียชีวิตในช่วงน้ำท่วมพื้นที่สงขลาเนื่องจากที่ผ่านมามีเพียงการรายงานตัวเลขเฉพาะอำเภอหาดใหญ่จริงๆที่เรานำเสนอเนื่องจากการจัดระบบดูแลและทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขตำรวจและนิติเวชและจุดใหญ่จะอยู่ที่หาดใหญ่โดยระบบการทำงานก็เป็นการแยกคนเสียชีวิตนอกโรงพยาบาลซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้จมน้ำนะครับส่วนผู้เสียชีวิตในโรงพยาบาลก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยและเสียชีวิตในโรงพยาบาลระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน อย่างไรก็ตามครับข้อมูลที่หาดใหญ่จะมีความชัดเจนแล้วส่วนข้อมูลพื้นที่อื่นๆของสงขลานั้นในโรงพยาบาลชุมชนทั้งหมดซึ่งมีข้อมูลออกมาเราก็ทำการแจกแจงแบบเดียวกันซึ่งข้อมูลในส่วนนี้จะมีการรายงานผลอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันโดยขอให้ตัวเลขนิ่งๆก่อนนะครับท่านปลัดบอกต่อว่าจริงๆเรามีการเซตระบบและให้โทรมาแจ้งรายงานการเสียชีวิตได้ซึ่งสถิติมีเข้ามาประมาณห้ารายสูงสุดสิบรายหลังน้ำลดในวันแรกๆจึงขอเวลาค้นหา และตัวเลขทั้งจังหวัดสงขลานิ่งก่อนค่อยนำมาแจ้งครับอย่างไรก็ตามตัวเลขที่รวมกันทั้งจังหวัดไม่ถึงพันรายอย่างที่มีการออกมาพูดกันมองว่ารวมแล้วน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยกว่ารายครับทั้งในส่วนของผู้จมน้ำเสียชีวิตและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแต่ถ้าจมน้ำจริงๆตัวเลขน่าจะประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบรายโดยปลัดกระทรวงสาธารณสุข ยืนยันอีกครั้งหนึ่งจากการที่นักข่าวถามซ้ำตกลงตัวเลขไม่ถึงพันรายเหมือนที่มีการแชร์กันใช่หรือไม่ทางปลัดกระทรวงก็ยืนยันว่าใช่ครับไม่ถึง หนึ่งพัน รายนะครับ ดังนั้นเองเดี๋ยวรอดูต่อนะครับเพราะว่าจะต้องมีการรวบรวมตัวเลขจากพื้นที่อื่นของสงขลาไม่ใช่เฉพาะการรายงานตัวเลขของหาดใหญ่เท่านั้นแต่ว่าการรวบรวมตัวเลขจากพื้นที่อื่นนี่แหละที่จะต้องใช้เวลานะครับ อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมฮะพาไปดูความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยา เก้าพัน บาทกันหน่อยหลังจากมีการผ่อนปลนเรื่องของเอกสงค์เอกสารต่างๆเพราะแน่นอนครับในช่วงที่ทุกคนเจอน้ำท่วมแบบนี้ใครจะไปหาเอกสารอะไรเจอเพราะฉะนั้นการยืนยันตัวตนต้องง่ายที่สุดแล้วความจริงภาครัฐก็มีข้อมูลอยู่แล้วบอกได้เลยว่านายกอยู่จุดไหนนางขออยู่จุดไหนแล้วใครบ้างที่ควรจะได้เงินเยียวยา เก้าพัน บาทเพื่อส่งไปช่วยในการซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัยให้ได้ไวที่สุดนะครับซึ่งตัวเลขล่าสุดณวันนี้คุณผู้ชมครับสามธันวาคมหกแปดทางด้านกรรมการและในฐานะโฆษกสปกช คุณรัชดาธนาดิเรกก็พูดถึงความคืบหน้าในการจ่ายเงินเยียวยา เก้าพัน ดำเนินการไปแล้วสองวันที่ผ่านมาคือ หนึ่งถึงสอง ธันวาคมมีการโอนเงินเข้าไปยังบัญชีพี่น้องประชาชนแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือนคิดเป็นเงินก็คือ หนึ่งพันแปดสิบแปด ล้านบาทโดยยังมีบางส่วนที่ไปไม่ถึงประมาณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือนที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ครับแต่ไม่ต้องกังวลเมื่อท่านจะไปเนี่ยเดี๋ยวท่านก็ทำการผูกพร้อมเพย์แล้วธนาคารออมสินก็จะทำการโอนให้แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหวด้วยแล้วในวันนี้เองครับตัวเลขจากทางปภ.คาดว่าจะโอนให้ถึง หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือนวงเงินก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทแบ่งเป็นจังหวัดสงขลา สี่หมื่นหกพัน ครัวเรือนปัตตานี หนึ่งหมื่นหกพัน ครัวเรือนสุราษฎร์ธานี หนึ่งพันเก้าร้อย ครัวเรือนยะลา สองร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือนครับเชื่อว่าจากนี้ไปจำนวนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยการปลดล็อกกฎระเบียบแล้วก็เน้นย้ำวิธีการขอให้สะดวกที่สุดและไม่เป็นภาระกับพี่น้องประชาชนรวมถึงธนาคารออมสินก็ระดมเจ้าหน้าที่มาเพื่อกระจายเงินเข้าสู่บัญชีให้ได้มากที่สุดครับ ประเด็นถัดมาคุณรัชดาได้พูดถึงเรื่องของไฟฟ้าน้ำสัญญาณอินเทอร์เน็ตโดยในส่วนของการประปาครับครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุมทุกพื้นที่อาจจะมีจุดย่อยที่อยู่ในพื้นที่ใกล้สะพานที่ท่อประปาอุดตันสะพานชำรุดเสียหายซึ่งทางการประปาก็จะรีบเข้าไปซ่อมแซมส่วนไฟฟ้าก็จะมีในหาดใหญ่ที่มีจุดเล็กๆประมาณ ห้าพัน ครัวเรือนกระจายกันอยู่ที่ยังไม่สามารถจ่ายไฟให้ได้เนื่องจากบ้านปิดหรือระบบไฟฟ้าของบ้านมีความเสียหายต้องซ่อมใหญ่ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะเข้าไปดูแลจึงขอเวลาสักนิดสำหรับ ห้าพัน ครัวเรือนที่เหลืออยู่เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของทุกคนส่วนกสทช.ก็แจ้งมาว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตในตอนนี้ครอบคลุม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อีกหนึ่งปัญหาใหญ่เวลาฟื้นฟูทุกพื้นที่ต้องบริหารจัดการเหมือนกันคือปัญหาเรื่องขยะครับมีการบูรณาการทุกภาคส่วนอาสาสมัครก็กระจายกันอยู่ในสี่โซนอบจ.ดูแลเรื่องของตรอกซอกซอยเล็กๆส่วนทหารดูเรื่องถนนและพื้นที่สาธารณะในภาพกว้างดำเนินการกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับส่วนประเด็นที่อาจมีคำถามว่าพื้นที่ที่อยู่ในการดูแลของอบจ.มีการเก็บขยะจริงหรือไม่ก็เรียนว่าเนื่องจากกระบวนการจัดเก็บขยะเริ่มจากที่บ้านทำความสะอาดจากนั้นเอาขยะมาไว้หน้าบ้านก็ต้องเข็นนำขยะตรงนี้ไปไว้ที่หน้าปากซอยเพื่อให้ทันหารเนี่ยมาขนไปซึ่งสำเร็จในรอบที่หนึ่งแต่เมื่อมีการทำความสะอาดเข้าซอยในตอนเช้าซึ่งสำเร็จไปแล้วแต่ว่าในตอนเย็นหรือว่าตอนค่ำพี่น้องประชาชนอาจมีขยะมาเพิ่มเติมอีกก็อาจจะสร้างความเข้าใจได้ว่าไม่มีการเก็บกวาดขยะออกไปจากใครก็ตามก็จะทำการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนเข้าใจเรื่องกระบวนการเก็บขยะและไม่ย่อท้อในการดำเนินการประเด็นนี้แต่อย่างใดครับ ถัดมาฮะ เรื่องของการเคลื่อนย้ายรถเพื่อการจราจรวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็รายงานยอดตรวจสอบแล้วห้าร้อยสิบสามคันติดต่อเจ้าของแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคันย้ายรถแล้วแปดสิบสี่คันติดต่อเจ้าของไม่ได้แปดสิบหกคันนะครับและอยู่ระหว่างดำเนินการค้นหาเบอร์เจ้าของรถสามร้อยสี่สิบสามคันซึ่งพี่น้องประชาชนที่ต้องการจะติดตามว่ารถท่านอยู่ที่ไหนก็สามารถติดต่อได้ทางตำรวจหมายเลขหนึ่งห้าเก้าเก้าหรือจะเป็นหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นกรมการขนส่งทางบกที่หมายเลขหนึ่งห้าแปดสี่ก็ได้นะครับซึ่งการนำรถที่กีดขวางเส้นทางการคมนาคมออกไปอาจจะยังมีเหลืออยู่บ้างตามไหล่ถนน ถัดมาคือเรื่องการสำรวจอาคารที่เสียหายครับกรมโยธาก็มีความพร้อมดำเนินการลงพื้นที่สำรวจอาคารว่ามีจุดไหนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือไม่สำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องการจะแจ้งความต้องการให้เข้าสำรวจท่านสามารถโทรไปได้ที่หมายเลขหนึ่งห้าสามหนึ่งนะครับเรื่องการจ่ายเงินสมทบช่วงเวลาสถานการณ์ที่ทุกภาคส่วนเดือดร้อนประกันสังคมก็แจ้งว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในระบบประกันสังคมท่านไม่ต้องกังวลเรื่องการจ่ายเงินสมทบเพราะประกันสังคมจะขยายเวลาออกไปให้เป็นเวลาหกเดือนด้วยกันครับ ไหนๆพอพูดถึงเรื่องของประกันสังคมคุณผู้ชมครับพาไปต่อประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประกันสังคมโดยตรงนะครับแล้วก็เป็นมติจากที่ประชุมครม.มาเมื่อวานนี้ด้วยคือวันที่สองธันวาคมหกแปดในการเห็นชอบหลักการร่างกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับเพดานค่าจ้างเพื่อนำไปใช้ในการคำนวณเงินสมทบของกองทุนประกันสังคมซึ่งแน่นอนครับบรรดาผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามหลายท่านท่านจะต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้นแล้วขณะเดียวกันนายจ้างเองก็ต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันรัฐบาลเองก็ต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้นเพราะเวลาผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบเข้าไปเนี่ยมาจากสามส่วนเกิดเป็นสิทธิประโยชน์ที่บรรดาผู้ประกันตนได้มานะครับคือทั้งส่วนผู้ประกันตนเองทั้งในส่วนของนายจ้างและก็ในส่วนของรัฐบาลครับซึ่งตัวเลขที่มีการปรับนั้นจะเป็นการทยอยปรับแบบเป็นขั้นบันไดครับแล้ววันนี้ผมก็ได้สอบถามพูดคุยที่มาที่ไปเรื่องนี้กับทางโฆษกสำนักงานประกันสังคมคุณนิยดาด้วยคือโฆษกประกันสังคมก็เล่าให้ฟังเชื่อไหมคุณผู้ชมฮะ เรื่องของเกณฑ์เพดานค่าจ้างที่เราใช้กันมาในการจัดเก็บค่าเงินเข้ากองทุนประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพดานค่าจ้างสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่เราคุ้นตากันมาอย่างดีเนี่ยใช้กันมาตั้งแต่ สามสิบห้า ปีก่อนครับคือตั้งแต่มีประกันสังคมเลยฮะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวเลขแต่อย่างใดดังนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อค่าจ้างสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่ว่านี้ก็จะอยู่ที่การส่งเงินสมทบสูงสุดคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเป็นตัวเลขนี้มาอย่างยาวนาน สามสิบ กว่าปีครับแต่ด้วยสภาพเศรษฐกิจณปัจจุบันค่าจ้างมีการปรับเปลี่ยนขณะเดียวกันผู้ประกันตนอยากได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมเพราะสิทธิประโยชน์ในแต่ละหมวดโดยเฉพาะ หก กรณีหลักเนี่ยปรากฏว่าบางคนมองรู้สึกมันน้อยเกินไปดังนั้นเองประกันสังคมก็มีความจำเป็นต้องเสนอผ่านกระทรวงแรงงานผ่านไปทางครม.ขอให้มีการปรับเพดานค่าจ้างฮะเพื่อให้ปรับตามค่าจ้างณเรทปัจจุบันที่เราไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวเลขนี้มายาวนาน สามสิบ กว่าปีแล้วก็เพื่อให้บรรดาผู้ประกันตนเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละกรณีด้วยโดยการปรับนี้จะเริ่มต้น หนึ่ง มกราคม หกเก้า เพดานค่าจ้างสูงสุดจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้วก็คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับอัตราเนี่ยคืออัตราเดิมแต่ปรับเฉพาะตัวเพดานค่าจ้างขึ้นมาเท่านั้นเพราะฉะนั้นส่งสมทบสูงสุดก็จะกลายเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนครับผมก็สอบถามท่านโฆษกฮะแล้วตัวเลขใหม่ที่ว่านี้เนี่ยประเมินแล้วใครต้องเตรียมเงินเอาไว้บ้างเพราะอาจจะกระทบบ้างแล้วบางส่วนอาจจะไม่จะกระทบเลยเนี่ยนะครับคือแยกเป็นสองส่วนแบบนี้ก่อนฮะคือพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่คุณมีค่าจ้างต่อเดือนเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลงมาเนี่ยอันนี้ท่านเฉยๆเลยฮะเพราะคุณก็จ่ายเงินสมทบเท่าเดิม ห้าเปอ เปอร์เซ็นต์ เช่นคุณอาจจะมีค่าจ้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็คือ หกร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเองกลุ่มที่มีค่าจ้างน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ลงมาเนี่ยอันนี้คุณก็จ่ายเท่าเดิมฮะไม่ได้จ่ายเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดกลุ่มที่สองถัดมาก็คือกลุ่มที่มีค่าจ้างตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปอันนี้แหละครับที่คุณจะมีการต้องจ่ายเพิ่มขึ้นมาบ้างเช่นคุณอาจจะมีค่าจ้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหกพัน ก็คือ แปดร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองครับหรือถ้าเกิดคุณมีค่าจ้างมากกว่านั้นอีกทะลุไปเลยอาจจะมีค่าจ้างอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือนแต่ว่าเพดานสูงสุดที่เขานำมาคำนวณเงินสมทบเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กลุ่มนี้ก็จะนำ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มาคำนวณเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณก็จะจ่ายสมทบอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับก็จะเป็นการปรับเพิ่มขึ้นประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทได้จากสูงสุดเงินสมทบของเดิม เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็จะกลายเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทฮะแล้วทีนี้เนี่ยตัวเลขใหม่ที่มีการใช้ก็จะใช้ไปยาวนาน สาม ปีนะครับคือค่อยๆปรับฮะแล้วถ้าไปเทียบในต่างประเทศเป็นยังไงโฆษกประกันสังคมบอกว่าความจริงเพดานค่าจ้างของต่างประเทศเขาเนี่ยเขาปรับทุกปีคุณผู้ชมฮะแต่ของไทยเราเนี่ยด้วยความที่ไม่ได้ปรับมานานครั้นจะปรับแบบก้าวกระโดดทีเดียวเยอะๆไปเลยเนี่ยเดี๋ยวผู้ประกันตนช็อกวางแผนการเงินไม่ได้จึงค่อยๆขยับปรับแบบเป็นขั้นบันไดแล้วขั้นบันไดที่ว่านี้เขามีสาม step ด้วยกันอย่างที่บอกไป step แรกกำลังจะเริ่มแล้ว หนึ่ง มกราคม หกเก้า แล้วก็ใช้ไป สาม ปีจนถึงสิ้นสุดปี เจ็ดหนึ่ง จากนั้น step ที่สองฮะก็จะเริ่มต้นในปี เจ็ดสอง ก็จะใช้ไปอีก สาม ปีเลยครับจนถึงปี เจ็ดสี่ โดยเพดานค่าจ้างตั้งแต่ปี เจ็ดสอง ถึงปี เจ็ดสี่ จะขยับขึ้นมากลายเป็นเพดานค่าจ้างสูงสุด สองหมื่น บาทใช้ในการคำนวณเงินสมทบก็จะจ่ายสูงสุดสำหรับเงินสมทบคือไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนแล้ว step สุดท้ายเลยครับคือจากปี เจ็ดห้า เป็นต้นไปเพดานค่าจ้างสูงสุดจะเป็นไม่เกิน สองหมื่นสามพัน บาทก็นำมาคำนวณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราเดิมนะฮะสูงสุดของการส่งเงินสมทบในปลายทาง step ที่สามเนี่ยจะกลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนครับเพราะฉะนั้นแต่ละท่านก็สามารถนำมาคาดการณ์ก่อนล่วงหน้าได้เลยว่าคุณจะมีรายจ่ายเรื่องเงินสมทบเข้าประกันสังคมมากน้อยขนาดไหนแต่สิ่งที่ผมอยากให้ดูคืออะไรฮะคือสิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้ครับเอาไม่ต้องมองไกล step สอง step สามเอา step แรกก่อน step แรกก็คือนับจาก หนึ่ง มกราคม หกเก้า จนถึงปี เจ็ดหนึ่ง เนี่ยเมื่อคุณควักเงินจ่ายสมทบประกันสังคมเพิ่มขึ้นจากสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ กลายมาเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนคุณจะได้อะไรบ้างก็จะมีเรื่องของค่าชดเชยกรณีการเจ็บป่วยก็เพิ่มขึ้นคลอดบุตรอันนี้ก็เห็นว่าเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับจาก สองหมื่ มื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อครั้งกลายเป็น สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทุพพลภาพก็เพิ่มจาก เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเป็น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเงินสงเคราะห์กรณีการเสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นจาก เก้าหมื่น เป็น หนึ่งแสนห้าพัน กรณีว่างงานก็เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดพันห้าร้อย ต่อเดือนเป็น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนรวมถึงกรณีบำนาญชราภาพเมื่อคุณส่งเงินไปแล้ว สิบห้า ปีตลอดจนกรณีบำนาญชราภาพเมื่อคุณส่งเงินไปแล้ว ยี่สิบห้า ปีด้วยนะครับซึ่งทุกอย่างหลักๆมันจะเพิ่มหมดคุณผู้ชมฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมก็สอบถามทางด้านของโฆษกกองทุนประกันสังคมเหมือนกันคือมันมีกระแสข่าวที่ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรว่าการปรับขึ้นเพดานค่าจ้างครั้งนี้เนี่ยคือประกันสังคมช็อตหรือเปล่ามีปัญหาการเงินไหมเลยต้องมาเก็บเงินสมทบเพิ่มเติมจากพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ท่านโฆษกบอกว่า ไม่เกี่ยวฮะ คือเหตุผลที่จำเป็นต้องปรับเพดานค่าจ้างเพิ่มเนี่ยก็เพื่อให้ผู้ประกันตนได้สิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นนั่นเองในหกกรณีหลักๆด้วยกันและขณะเดียวกันในอนาคตต่อไปข้างหน้านี้นะครับอันนี้ผมพูดเผื่อไว้เลยฮะเพราะเป็นเทรนด์หรือว่าแนวโน้มของโลกที่เขาจะมีการขยายอายุการเกษียณให้นานขึ้นด้วยตอบรับกับสังคมผู้สูงอายุเพราะแน่นอนครับถ้าหากมันถึงจุดจุดหนึ่งที่เงินออกมากกว่าเงินเข้าโดยเฉพาะบรรดาผู้ประกันตนสมาชิกเนี่ยอาจจะเกษียณกันหมดแต่ขณะเดียวกันคนทำงานน้อยลงน้อยลงเพราะว่าประชากรที่เกิดใหม่น้อยกว่าประชากรที่เสียชีวิตในแต่ละปีเนี่ยที่เราเรียกกันว่าอัตราการเกิดติดลบเนี่ยนะครับจากปัญหาเรื่องของสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์เนี่ย แนวทางแก้ไขต้องเตรียมรับมือเผื่อไว้แต่เนิ่นๆอยู่แล้วครับทางด้านโฆษกประกันสังคมท่านก็บอกว่าตอนนี้ประกันสังคมอยู่ระหว่างการศึกษาอยู่นะครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการขยับปรับเรื่องของอายุในการเกษียณฮะเพราะเกณฑ์ของเดิมเนี่ยถ้าคุณเป็นสมาชิกประกันสังคมถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม คุณจะได้เงินบำนาญชราภาพเมื่อคุณอายุ ห้าสิบห้า ปีแน่นอนครับ ห้าสิบห้า ปีก็ยังถือว่าน้อยอยู่เมื่อเทียบกับการเกษียณในบางอาชีพหรือว่าบางกลุ่มอาชีพก็ตามเพราะฉะนั้นตอนนี้ประกันสังคมเขาอยู่ระหว่างการศึกษาอยู่เพราะเทรนด์ของโลกคือมีโอกาสจะขยับปรับอายุเกษียณกว่าคุณจะได้เงินบำนาญชราภาพอาจจะต้องช้าไปสักหน่อยฮะจาก ห้าสิบห้า ก็ไม่รู้แหละโมเดลที่เขาตั้งเอาไว้จะกี่ปีก็ตามแต่แล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าเวลาผู้ประกันตนในแต่ละปีพออายุไปแตะเส้นชัย ห้าสิบห้า ปุ๊บจากนั้นได้เงินบำนาญชราภาพมาปั๊บก็จะเป็นเงินที่จะไหลออกจากประกันสังคมอย่างต่อเนื่องไป แต่ตัวเลขคนทำงานใหม่ที่เข้ามาเติมเป็นยังไงบ้างแล้วถ้าเกิดขยับอายุเกษียณไปช้าลงจาก ห้าสิบห้า จะ ห้าสิบเจ็ด จะ หกสิบ จะ หกสิบห้า หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยจะช่วยทำให้เกิดสมดุลเรื่องของการเตรียมเงินเอาไว้เพื่อการจ่ายเงินบำนาญชราภาพกับคนใหม่ที่เข้ามาเป็นผู้ประกันตนหรือไม่ คุณผู้ชมแสดงความเห็นเข้ามาได้เต็มที่ฮะผมเชื่อเลยว่าเรื่องนี้ใกล้ตัวบรรดามนุษย์เงินเดือนพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หลายท่านแน่นอนแล้วเตรียมเผื่อเอาไว้ก่อนได้เลยเพราะมีแนวโน้มสูงที่ไทยเราต้องไปในเส้นทางนี้เหมือนกันฮะ คือด้านหนึ่งขยับปรับเพดานค่าจ้างอีกด้านหนึ่งในอนาคตรอลุ้นได้เลยครับกับการขยับปรับอายุในการเกษียณให้ช้าลงไปอีกจาก ห้าสิบห้า ไม่รู้แหละเป็นเท่าไหร่ดีช่วยบอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองของท่านเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะฮะแล้วผู้ประกอบการไหนๆพูดต้องพูดให้ครบฮะเพราะอย่างที่บอกไปว่าเวลาเงินสมทบเข้าไปเป็นสิทธิประโยชน์ให้กับบรรดาผู้ประกันตนเนี่ยมาจากสามส่วนเงินผู้ประกันตนเองเงินจากนายจ้างเงินจากรัฐบาลซึ่งเงินฝั่งรัฐบาลเนี่ยที่จะมีการจ่ายสมทบเพิ่มขึ้นจากการปรับเพดานค่าจ้างครั้งนี้จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าล้านบาทในส่วนของนายจ้างบ้างฮะคือนายจ้างท่านจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากท่านขาดสภาพคล่องจริงๆเนี่ยทางประกันสังคมเขาก็มีสินเชื่อพิเศษให้กับท่านที่ไปร่วมมือกับธนาคารต่างๆเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสินเชื่อก้อนใหญ่ทีเดียวแล้วก็มีการปล่อยไปแล้วพอสมควรแต่ว่าถ้าเกิดผู้ประกอบการท่านไหนท่านต้องการสินเชื่อเพื่อมาเสริมสภาพคล่องให้กับตัวท่านเองเนี่ยก็ติดต่อสำนักงานประกันสังคมที่เขามีเครือข่ายในการร่วมมือกับบรรดาธนาคารต่างๆสถาบันการเงินต่างๆเอาไว้ก็น่าจะช่วยกันปรับตัวได้เพื่อ สวัสดิการที่ดีขึ้นสิทธิประโยชน์ที่ดีขึ้นสำหรับบรรดาผู้ประกันตนโดยเฉพาะมาตรา สามสิบสาม นะครับ ขอเรื่องทองอีกนิดนึงคุณผู้ชมฮะเพราะวันนี้มันมีการบีบหัวใจเกิดขึ้นมันเป็นการแกว่งออกข้างแล้วเป็นการแกว่งออกข้างที่กรอบค่อนข้างจะแคบอยู่เหมือนกันแล้วณขณะนี้แน่นอนครับทุกสายตาเขามองข้ามช็อตไปถึงการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดวันพุธหน้าเลยครับสิบธันวาคม หกแปดฮะว่าตกลงเฟดจะเอายังไงกันแน่ซึ่งส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ด้วยตอนนี้มองว่าเฟดคงจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏยิ่งวันเวลาเข้าใกล้การประชุมเข้าไปทีไรซุ้มเสียงของบรรดาผู้ว่าเฟดแต่ละสาขาเนี่ยก็ออกมาให้ความคิดความเห็นที่แตกต่างกันอีกฮะเพราะฉะนั้นเริ่มแกว่งแกว่งอยู่เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก่อนจะไปถึงวันที่สิบธันวาคม หกแปด ที่มีการประชุมของเฟดเนี่ยนะครับก็มีหลายปัจจัยต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นการที่ทรัมป์ส่งผู้แทนพิเศษของเขาสตีฟวิตคอฟไปที่รัสเซียหารือกับผู้นำรัสเซียประธานาธิบดีปูติน ปรากฏยังไม่ตกผลึกยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าสงครามรัสเซียยูเครนจะจบหรือไม่จบกันแน่แล้วจะบรรลุข้อตกลงสันติภาพกันได้หรือเปล่าเพราะสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยกำลังจะครบสี่ปีเต็มอยู่แล้วในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกเก้าที่จะถึงนี้แล้วณขณะเดียวกันพอยังไม่ได้ข้อสรุประหว่างผู้แทนพิเศษของทรัมป์ที่ไปหารือกับปูตินเลยทำให้อนาคตสงครามเนี่ยยังไม่รู้ครับว่าจะจบลงด้วยสันติภาพหรือก็จะสู้รบยิงกันไปยิงกันมายืดเยื้อไปอีกยาวนานขนาดไหนขณะเดียวกันวันนี้เลยครับเดี๋ยวสหรัฐอเมริกาจะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในภาคเอกชนนะฮะก็ไปรอลุ้นกันว่าตลาดแรงงานของสหรัฐมีปัญหาไหมแล้วถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่าตัวเลขออกมาอ่อนแอมีโอกาสที่เฟดจะเป็นการตอกย้ำย้ำเตือนว่าจะสามารถลดดอกเบี้ยได้หรือเปล่าทั้งในการประชุมส่งท้ายปีนี้ก็คือสัปดาห์หน้าแล้วในการประชุมครั้งต่อๆไปในปีหน้าด้วยนะครับจากปัจจัยที่เล่ามาทั้งหลายทั้งปวงนี้เองฮะทองก็เลยไม่ค่อยไปไหนเลยวันนี้ครับจากตอนเช้าอุตส่าห์บวกขึ้นมาได้สองร้อยสุดท้ายปิดตลาดติดลบลงมาห้าสิบบาทฮะแล้วทองคำแท่งก็เลยขายออกบาทละ หกหมื่นสามพันห้าร้อย รูปพรรณขายออกบาทละ หกหมื่นสี่พันสามร้อย บาทแล้วประกอบกับเงินบาทเราแข็งค่าขึ้นมาด้วยคือพอมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยแน่นอนครับสิ่งที่เราจะเห็นก็คือแนวโน้มเงินดอลลาร์สหรัฐมันอ่อนค่าลงแล้วดอลลาร์อินเด็กซ์พอไปยืนเหนือหนึ่งร้อยไม่ไหวก็อ่อนยวบลงมาแล้วกำลังจะลงมาทดสอบเก้าสิบเก้าถ้วนแล้วขณะที่เงินบาทก็ต้องสวนทางแข็งค่าขึ้นมาแล้วตอนนี้มาอยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบกว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐก็กดทองของบ้านเราให้ไม่ไปไหนอีกฮะก็อยู่ในกรอบแคบๆไปครับเอาจับตาดูให้ดีคุณผู้ชมฮะเพราะยิ่งเข้าใกล้วันที่สิบธันวาคมหกแปดก็เชื่อได้ว่าจะมีความผันผวนเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันกับแนวโน้มหรือว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยหรืออาจจะคงดอกเบี้ยกันแน่นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวไวกับโมไนยเย็นบุตรตัวเต็มได้สองช่องทางนะครับแฟนเพจ Facebook TNN กับ YouTube TNN Originals หรือว่าจะไปติดตามเป็นข่าวย่อยก็ได้ครับผ่านช่องทาง TikTok TNN Online หมดเวลาข่าวไวกับโมไนยเย็นบุตรแล้วครับกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์ห้าโมงตรงวันนี้ผมโมไนยและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก